แล้วดอกบ่แล้วดอก
เอฟมา
มาล่ะยัง
ผู้หนึ่งเอฟมาผู้หนึ่งมาเอฟต่อ เบ็ดเสร็จไปแต่แปดร้อยกว่ามานั่งมานั่งอยู่ซื่อๆหมดไปแปดร้อยกว่าเอฟมาบ่แม่นไม่ได้เอากำไรได้พี่น้องขาดทุนค่าส่งอีกต่างหาก
อันจ้อยเป็นจังซี่ล่ะเดือดร้อนน้องนุ่ง
เฮ้ยน้องลุงก็อยากได้เนาะ ผู้หนึ่งเอฟมาผู้หนึ่งมาเอฟต่อ
ให้ตัวนี้ตาหักดีนะ
ตัวนี้สวย สวยเลยใส่กางเกงยีนและกิ่งสวยเลย
พับแขนขึ้นจักหน่อย
ว่าไหนใส่เลยป้ายยังค่าป้ายอยู่แต่ละโตนั่นป้ายทุกตัวนะคะ แต่ว่ามืออื่นมาใหม่อีกสองลังค่ะนะ
จ้อยแล้วเนาะเพิ่นจ้อยแล้วเพิ่นห่าวเนาะ
เออ จอยเราเฮ็ดหยังก็คือ
เออน้อยเว้าได้นะ
เอ้า คันให้เบิ่งสุดนอนให้ลูกแฮ่งสิอยากได้ผ้าดีกะด้อสุดนอนผู้ชาย ไว้ใส่ยามหน้าเสนอเอาบ่ล่ะแล้วมึงค่อยให้เงินกูสิ้นเดือน
ลูกกูอยู่เฮือน ใส่ชุดนอนก็มีแต่ เขียนนี่ตัว
ที่แรกว่าสิกลับเมืองไทยก็เลยเอฟเผื่อนำ บัดนี้คือสิบ่ได้เมือดอกเงินค่าเงินค่าเครื่องเมือเมืองไทยก็ให้ลูกไปเรียนแล้ว
เงินเงินลงอีกเหรอแม่
เฮ้ยสามจุดสามแปดโอนมื้อนี้
ลง
มื้อนี้โอนสี่หมื่นเอ็ดค่าเฮ็ดคิ้วนะ
วะ
ค่าเรียนเฮ็ดคิ้วซักปากซักกันต่อขนตาเบ็ดเสร็จลวกบวกเครื่องมืออีหยังนั่นน่ะสี่หมื่นเอ็ดมื้อนี้กูโอนน่ะ สามจุดสามแปด
แต่ว่ามันสิมันในเจ้าวะ
มันเรียนแล้วมันรอจ่าย
แล้วเรียนแล้วบ่เป็นหยัง
ไม่ไม่ มันจะไปอยู่พะเยากับไอ้ต้นคุยกันแล้ว คุยกันตกลงแล้ว
อืม
เป็นไงล่ะเสียละเห็นบ่แปดร้อย เสียไปแล้วแปดร้อยหกสิบเอาอีกบ่ยังมีอยู่เด้ให้ให้ให้ผ่อนก็ได้เด้
เอ้ยนี่ล่ะนี่ล่ะเหตุผลคือต้องเฮ็ดงานทุกมื้อนี่ล่ะนี่ล่ะ
โอ้ยเอิ้นขวัญเอาแน่สามศาสตร์กับบ่ซื้อสภาเท่านึง
พอไประบุกางเกงในมือต้องไปซื้อเสื้อในเสื้อในปู
อุ้ยเก่งในกูเอฟถือกระดอกกระเดีย บ่
มันบ่ได้มีตลาดนัดโอเคนโบคือตะกี้ว่าจะซื้อยกซื้อละสิบสี่ยี่สิบตัว
โอ้ยอันนี้สิบโตสี่สิบเก้าโคน ผ่าลื่นๆซะด้วย
กูสั่ง
เก็บลง เก็บลง
เซ็ง
ทั้งทั้งเอฟทั้งไห้เด้อันนี้อันนี้ไห้ล้านสุดนอนนั่นสองคนน่ะพุ่นใส่ในกระเป๋าพุ่นเคนตากี้มึงข้างหลังพุ่นอีก เสื้อเก่าเจ้าของถอดบ่เอาบ่ ทิ้งไว้ติ
อันนี้ใช้
อันอยากกินมาม่ามา อันให้กินมาม่าแห้งบ่เป็นลูกอันฝรั่งเคิง อันอยากกินแบบมีซุปป่าเฮ็ดออกให้แล้วแม่ฉันยืมปากเธอมาเป่าหน่อย <laughs> แซ่บบ่ปั๊บแอกอด
อืม
อืม กินมาม่าแห้งบ่เป็นลูกบ้านนี้ ฮะ
โอ้ย
กว่าสิได้ไปก็สิหมด <laughs> หมดหลายสอบอยู่ <laughs> ทั้งกินทั้งห่อ ทั้งซื้อทั้งแถม กำไรอยู่หม่องใดวะ <laughs> ใส่ถุงนี่ปูมาจังบ่อันละลายใส่ถุงกระดาษ อันนี้นะหมกหน่อไม้ใส่กระดูกหมูอ่อน นี่แหละซุปเห็ดกระด้าง กินเป็นอยู่แม่นบ่
กินเป็นอยู่
อันนี้เนื้อตุ๋น เนื้อตุ๋นไปถึงมึงก็ต้มน้ำแล้วก็ใส่ผักใส่เส้นก๋วยเตี๋ยว จวดจวดมีหยังกูสิโละให้อีกบ่มีแล้ว ขนมก็ไล่ให้หลานเมียน ออก <laughs> ไล่หลานกินไล่เขาคอไปสูกินได้อยู่บ่มันเผ็ดบ่
มันบ่เผ็ด
เหลือห่อสุดท้ายบุญปากมึงอยู่บักปั๊บมาน่ะ
มันบ่เผ็ด
สั่นก็มึงบ่ได้กินเด้
อัน
เนี่ยกูซื้อมาแล้วบักทั่วนี่กูว่าสิเอามาเฮ็ดข้าวต้ม
เป็นคนพันเป็นคนที่ ข้าวต้มผู้เป็นเพิ่นข้าวต้มกล้วยล้วนๆบ่ต้องถั่วบ่ต้องหยัง
บ่มีกล้วยเนาะ ไปซื้อไสกล้วยกล้วยหวีโลละเกือบสองร้อยคนบ่กินห้าแม่มแล้ว แพงเกิน
กล้วยก็กล้วยกล้วยนั่นเด้กล้วยต้มเด้
โอ้ยมันบ่แซ่บ
แต่มันแข็งผู้มันบ่มักกล้วยผู้
มันบ่เข้าเนื้อเข้าน้ำ
คันข้าวต้มผู้มันคันข้าวต้มข้าวต้มมัดผู้มันมักกล้วยมันบ่
ซองหาหยังบ่ซองหาแนวให้เขากินมันบ่มีแล้วเบิดแล้ว
เที่ย
ซองสิให้มันกินน่ะนานๆมาหอบไปสมบัติ
ข้าว แกงต้มเส้น
นั่นเอาใส่ถุงแล้วก็ลง
มื้อนั้น มื้อนั้นปูนอนอยู่ปูนอนอยู่แล้วปูกลับมาจากเฮ็ดงานล่ะ
ใส่หัวมึงแล้วอยากกินบ่ว่าเนาะ
สี่ สี่ทุ่มกว่าบ่สี่ทุ่มกว่านึก
อุ้ยหิมึง
เอ๊ะปูได้กินอันต้มเส้นต้มวุ้นเส้นปลากระป๋องมาทางไหนก็อยากกินวะนึกไปถึงตอนนั้นว่าต้มเส้นปลากระป๋องป้า
โอ้ยแกงเส้นใส่ปลากระป๋องก็แซ่บแล้วเนาะ
แต่แม่สิบกว่าปี เออแกงเส้นใส่ปลากระป๋องเอามันสิบกว่าปียี่สิบกว่าปีบ่ได้กินจักเทื่อจ้ะ
จอบหยังหัวพี่น้องจอบหาอาหารสิให้เขาหามันเหลือบ่มีแล้วครบ <laughs> ครบใบเตยก็หอมๆผงใบเตยก็ได้
แต่นี่มันก็จะจ่อยมันเฮ็ดไว้ใส่เค้กของมัน
โอ้ยมื้อนั้นเฮ็ดอั่น ก็ยังว่ามันผงใบเตยล่ะเบาหวานขึ้นเกือบตาย <laughs> ข้าวเหนียวมูนล่ะเกือบตาย เบาหวานขึ้นหัวกูมันสิแตก ตายมึงตายวะ
กินเถอะลูกกิน
มื้อหลังนั่นก็ โอ๊ยมึงก็บ่เว้าเนาะมื้อคืนโทรมาก็บ่ว่ายายอยากกินแกงเส้น โครงไก่โครงไก่กูเลาะไว้ก็มีคันบ่ว่าเนาะ
มันบ่ได้มัน ตอนมันอยากตอน มันตอนโทรมันบ่ได้คิดอยากเนาะมันคิดอยากตอนถึงมันน่ะ
สร้างหัวมันต่อพี่น้องมันอิ่มไปแล้ว <laughs> มันอิ่มแล้ว
เออ
มันอิ่มไปแล้วถามว่ามึงกินได้อยู่บ่ล่ะข้าวสุขภาพมันน่ะข้าวใส่บุก กินได้แซ่บอยู่ว่าซั่นเออไข่ บอกปั๊บมึงใส่สิแตกแล้วแต่มากูไล่ให้เก็บสแปร
มันบ่ทันได้เซาปากมันอยู่นี่
ให้มันเก็บสแปรกินให้หมดปั๊บกินให้หมดขนมบัดนี้มันก็ลุยให้หมดแล้วแล้วแต่กระป๋องบัดนี้โอเค ย่างมามือเปล่าขากลับคือหลายถุง <laughs> ปั๊บเอ้ยแม่โกแฮมแล้วไปเซไฮดอตาตาก่อน
โอ้ย มันจะนั่ง เอาโทรศัพท์ให้แม่มา เอาโทรศัพท์คืน
สกอโอกาเอาให้แม่ นั่นขวดน้ำลูกเดี๋ยวกระปั้นกับเครื่องทางกับหิวเอาขวดน้ำใส่กระเป๋าด้วยลูก
ปับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกกอก
ตกลง
แม่มันก็สิตุบตับ
อืม
อึบหน้าดอเลนตาตาได้ยินนั่น
เซเฮโดตาตาก่อนลูก
อ๋อ de ska åka hem.
อยู่โดนแล้วสิจ่ายเงินหลายกว่านี้
เอออยู่โดนแต่ตอนนี้ก็เบิดพันสามแล้ว <laughs> ทั้งสดทั้งทั้งสดทั้งข้าง
สดทั้งเส้น
ยังบ่รวมของเอฟของกินอีกเด้พี่น้อง <laughs> นั่งอยู่เห็นเฟซข่อยแล้วโอ๊ยยายไปตะกินแท้เอาแม่เอฟแม่กูสั่งให้ว่าซั่น จัดการเอฟแล้ว
เหมือนกับซุ่มอยู่ไฮ่อยู่ดงอยู่ดาบ่ค่อยได้เจอแบบ
บ้านนอกอะนะบ้านนอกอยู่อยู่ในดง
อ่า บ่ค่อยได้แบบว่า เออ
มาเสือเก่ากับเสือใหม่ก็ลอง
ผู้คิดถึงแม่ปูเวลาไปซื้อเกิบใหม่ ถอดเกิบเก่าให้เขาเจ้าใส่ถุงไว้ใส่เกิบใหม่ออกจากร้าน
ได้เสื้อได้เสื้อใหม่ยังบ่พอติดหนี้อีกต่างหาก
โอ้
ไป
เป็นตามาแล้ว
สองถุง
แบกกัน
มาใส่ตะกร้าเอาตะกร้าหน้ารถมีอยู่ใครอยู่ซั่น มึงคือบ่ได้แวะดอกห้างเอาของไปเก็บก่อนคันมึงสิไปซื้อของให้ลูกกูว่าบ่ต้องซื้อดอกมีหยังก็กินไปก่อน
เอ้าอันนี้คือหนักอิหยังคือหนัก
หนักแล้วของกินอยู่ข้างล่างกับอันแนวท่าจักแร้มึงก็สามโลแล้ว ใส่ไปปีนึงก็บ่เบิดดอกแนวท่าจักแร้
สารส่ง
เออ
ให้เราป๊าป๊า
ตายแล้วแม่ปูเมื่อแล้วบาดนี้
Us.